จ๊ะเอ๋ อีกทีดิ จ๊ะเอ๋ อีกทีอีกทีอีกที ได้ไหมนะ จ๊ะเอ๋
อ๋อต้องเป็นส่วนผสมแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืม
จริงเหรอคะ อ๋อ ใช่ด้วยโอ้ยมีการเท้าข้างหล่อๆด้วย เออ อืม เออ เออ โอ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
พอรู้ว่าอัดกล้องอยู่เว้ยเงียบเว้ยเออเออ
พอรู้ว่าอัดกล้องอะไรเงี้ย เออเงียบเลยโอ้ ว้าวใครโทรมาคะ อย่านึกว่าไม่เห็นนะ ใครคะ ไหนเอาเกินครับเกิน
ไม่หรอก
โอ้ ฮ่า เฮ้ย เออ
เกลียดอยู่แล้ว แล้วก็เขียนการเขียนของเขาเนี่ย
ไม่ชอบการเขียนของเขาเจาะจงเลยว่าเขาจะด่าเรา
ต้องอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คือเขาไม่ได้คือข้อเท็จจริงเขาก็ดูไม่หมด
ใช่
อาเลค่ะ
อย่างเช่น
อาเลสะอึกเหรอลูก
พี่กลับไปดูแม่เดี๋ยวตามไป
อาเลสะอึก อาเลสะอึกนะ
ก็ด้วยความที่
อาเลเพิ่งตื่น
ที่เจนอ่านเนอะที่เราแพทก็เลยไปเปิดย้อนดูว่า
ต้องคุยยังไงคะคุยกับอาเลสหน่อยค่ะ
เฮ้ยเรามีพูดขอบคุณอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า
อาเลสอยากคุย
ยิ้มหวานกันเลยยิ้มหว
ยิ้มหวานยิ้ม
คือเขาเหมือน
าน
หวาน
ประมาณว่า
ยิ้มหวานกันเลย
พูดเหมือนประมาณว่าไปขอบคุณฆาตกรทำไมอะไรยังไง
มีหรอมีสักคำที่ไหนไม่มีเถอะ
คือแพทก็บอกว่าแพทขอบคุณข่าว
เราไปดูในห้องไหม ในห้างเขาชอบดูวิวเนาะ
คือข่าวที่มันเยอะมากจนทำให้ข่าวของเราอะซาลงแต่แค่นั้นเองซึ่งจริงๆแพทไม่ได้เป็นคนเปิด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วเนี่ย
คือแพทแค่กำลังจะพูดว่าแปลกนะคนเราสมัยนี้แต่ว่าที่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้มัน
ว
เหรอคะ ฮะ โอ้ เหรอลูกเหรอ โอ้ยขี้โม้จังค่ะอู้อู้ เหรอลูก ชื่อเรซซิ่งใช่ไหมคะ เฮ้ย คุณชื่อเรซซิ่งเหรอคะ โอ้ยจริงเหรอคะ โอ้คุณจะไปไหนคุณจะลุกไปไหนคะคุณเรซซิ่งคะ โอ้ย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 คุณจะลุกค่ะคุณจะลุกโอ้ยมันลุกลำบากมากมันหนักแก้มนะคะคุณคะ ใช่ไหมคะ